ถ้าจะติดกล้องวงจรปิดนอกบ้าน แต่ไม่มีปลั๊กไฟ ไม่มี Wi-Fi จะทำยังไง ง่ายมาก ผมใช้ตัวนี้ครับ Reco สี่ จี Solar เพียงใส่ซิมก็ใช้ได้เลย ไม่ต้องต่อเน็ตบ้าน ไม่ต้องเดินสายไฟ ติดตั้งง่าย แค่เลือกมุมที่แดดส่องถึง เพราะเขามีแผงไฟโซลาร์เซลล์ในตัว ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ชาร์จพลังงาน ใช้พร้อมชาร์จในตัว ตัวกล้องมาพร้อมกับแบต หมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์อึดมาก ใช้งานได้ยาวๆ สี่ถึงแปด สัปดาห์ต่อการชาร์จ ตัวกล้องสามารถจับการเคลื่อนไหวได้อัตโนมัติ แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเข้ามือถือทันที บันทึกได้มากสุด หมื่น เหตุการณ์ ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะมาก ภาพคมชัด สาม ล้านพิกเซล ตัวกล้องไม่ใช่แค่ทนแดดนะครับ แต่ยังกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกหก อีกด้วย ถึงฝนจะตกไฟจะดับก็ไม่กลัว ติดไว้นอกบ้านตามไร่ตามสวนได้สบาย แม้จะเป็นช่วงกลางคืนก็เอาอยู่ ตัวกล้องมีไฟ แอล อี ดี คู่ สว่างแม้ในที่มืด มีระบบเสียงไซเรนเอาไว้ไล่คนแปลกหน้า ภาพสีช่วงกลางคืนก็ชัด แถมยังเปิดโหมดอินฟราเรดได้ด้วย ทุกอย่างสั่งได้หมดในแอปพลิเคชัน Reco มากกว่านั้นคือกล้องตัวเดียวแต่ดูกันได้ทั้งครอบครัว แชร์จอได้มากถึง แปด เครื่อง ด้วยการสแกนผ่าน คิว อาร์ Code เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ อยากมีกล้องวงจรปิดที่ไร้ขีดจำกัดการติดตั้ง ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก Reco สี่ จี Solar ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ